วางเล็ก
ราคาเหรอพี่ ขายยังไงบ้าง
ราคาก็เท่าเดิมตอนนี้ก็คือ
ตอนนี้น้องกำลังจะเอาขึ้นรอให้น้ำมันมันเอามัน
เนี่ย แล้วก็กันแล้วพอมี กันแบบ คนมันเดินมาว่าโอเคมาทำตามมาตรการ เทศกาลเนี่ยอย่างน้อยๆก็สิบหกสิบเจ็ดตัน ก็ ถ้ารู้ก็ก็ต้องถามเรา ถ้าเขาก็ แต่หน้าร้าน หน้าร้าน แล้วก็มีร้านร้านร้านที่ได้แล้วรางวัลที่หนึ่งตรงอำเภอ
น้ำไม่อร่อย
ของ ทางอำเภอ ครับแต่ก่อนก็ได้ของเอ่อปูนอนมันของท่านที่ทำที่ยังครับเวลา เวลาเราทำเราช่วยเราต่างหน้าละยี่สิบนาที หน้าหนาวแล้วเลยมันเย็น พอมันเย็นแล้วไม่ได้มาก่อน แล้วที่
เป็นแบบหยาบๆหน่อย
อ๋อ อันนั้นมันจะเป็นเนื้อเก่านะ ใช่ หม่ำ
เนื้อก่อนหมายถึง
บาง ไม่มาตลอด
เนาะ
พอเขาขายตลาดนั้นไม่หมดเขาก็มาบดเสร็จแล้วเขาก็มาขายของเราการ
ตั้งเป็นเอง
อ่าถ้าเกิดทุกคนก็จะเอาไปเอาแล้วไปตากเองเอาไม่เป็นไรคุณไปถึงบ้านเสร็จแล้วคุณไปล้างเงี้ยมันขึ้นรา ส่วนมากแล้วก็ตากพอนี่เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ตู้เย็นเลย เสร็จแล้วก็มา สูตรเขาก็ขอเยอะนะแต่ให้ไปเขาเขาไม่ได้คิดตังค์หรอก ที่นี่เหรอ
กี่วันอ่ะ
ก็มาเขามาแต่เช้าเช้าเจ็ดตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ล้างไส้ล้างอะไร ตัวบด ก็ การเก็บรักษา ก็ตอนนี้ก็เริ่มจากขายหน้าร้านเสร็จก็จะเป็นออนไลน์ ออนไลน์ก็คือลูกค้า ติดตามทางเพจหม่ำเสร็จแล้วก็ โทรสั่งเราก็ส่งตามออเดอร์ ก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าขาประจำเยอะแล้วก็ขาจรก็มีบ้าง
อืม ค่ะ
แต่ ว่าผลกระทบไหมก็กระทบ
อืม
เพราะว่ามันมันช่วงนี้มันเงียบ
ค่ะ
ทุกร้านเงียบหมด
อืม
ก็จึงต้องหาทางที่ว่าจะ ทำยังไงจะได้ขายของที่ของตัวเองทำไว้เนี่ยก็คือ ลงไปในสื่อโซเชียลบ้างแล้วก็ ลงไปในเพจ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ติดตามเสร็จแล้วก็จะได้สั่งทางทางออนไลน์ แล้วก็ เรื่องสินค้าแล้วก็ต้องรับประกันให้ลูกค้าด้วยคือแพ็คสุญญากาศอะไรถึงจะส่งอีกทีหนึ่งตอนนี้ต้องต้องยุบครับเพราะตรงทางทำตามนโยบายของเทศบาลก็คือ ให้ห่อกลับบ้านหรือไปกินบนรถแต่ถ้าจะให้นั่งที่ร้านเนี่ยไม่ได้ครับเพราะว่า
อืม
มันเป็นช่วงโควิดด้วยแล้วระบาดรอบสองนี่ก็คือหนัก หนักกว่าเดิมรอบแรกนี่เราเรายังไม่ตั้งตัวเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็คือเรารู้แล้วว่ามาแบบไหนแล้วก็ ทำตามของเจ้าหน้าที่ที่มาบอกไว้ก็คือทำตามรูปแบบที่เขาบอกไว้ก็คือกัน กันทั้งคนซื้อคนขายด้วย
มากน้อยขนาดไหน
ก็ลดลงก็เยอะฮะผลกระทบเยอะ ก็เป็นครึ่งต่อครึ่งเลย ในช่วงที่เราขายช่วงปกติเราขายก็ทุกวันทำวันนึงก็หลายโลแต่ช่วงนี้เราก็เว้นห่าง
อืม
สองวันทำครั้งหนึ่ง เพราะว่าผลกระทบมันมันมาเยอะ แล้วก็ลูกค้ารายย่อยก็ ผลกระทบมากร้านหม่ำทุกร้านตอนนี้ปิดไปเยอะ เพราะว่าบางทีก็ขายไม่ได้เลยก็มี เพราะช่วงมากส่วนมากคนจะไม่ค่อยสัญจรไปมาเหมือนเหมือนแต่ก่อน ช่วงปีใหม่ก็ ผลกระทบเยอะมาก ตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วที่ว่าเข้ามารอบแรก ก็ปิดกันไปเยอะ ครับ ครับแล้วก็ ทำตามที่เจ้าหน้าที่เขามาบอกก็คือทางเทศบาลสาธารณสุขแล้วก็อำเภอจะมาตรวจสุ่มว่าทางร้านเราได้ป้องกันแบบไหนบ้าง เราจะทำวิธีการกันยังไงที่เราจะได้ไม่ได้ติดตัวเชื้อโรคตัวนี้ด้วยแล้วก็ผู้ซื้อผู้ค้า คือเราต้องทำที่กั้นสองก็คือเป็นระบบที่ว่าถึงไม่ได้ช่วยได้มากก็คือกันไว้ก่อน
อืม
ก็จะทำแบบ หนึ่งละไม่ต้องให้นั่งกินที่บ้าน
อืม
ให้กินบนรถ ครับแล้วก็ดูแลความสะอาด
อืม
ของแต่ละ ร้าน กินร้อนช้อนกลางอะครับที่นโยบายของเทศบาลเขาบอก
อืม